สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้พามาดูอีกอาชีพนะคะ นั่นก็อาชีพการทำงานฝีมือของศิลปะนาการนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียว คุณไนท์นี่ก็จบมาทางเพาะช่าง ตอนเรียนนี่ก็มีอยู่ในคอร์สเรียนด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ
แล้วตอนหลังก็มาสนใจ
มาครับ
เลยมาทำงานทางด้านนี้นะคะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่เราใส่ป้องกันธนูเมื่อก่อนนี้สมัยโบราณแต่เดี๋ยวนี้ก็เอามาใส่เป็นแฟชั่นสวยงามใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะนาการนี่มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรมั่งคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยค่ะ
ครับ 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 ก็เราหาได้ง่ายก็อย่างพวกกระดูกสัตว์นะครับแล้วก็พวกขนนกที่ร่วงแล้วหรือว่าพวก
ค่ะ ค่ะ
ปะการังเศษหนังอะไรเงี้ยครับเขาจะใช้วัสดุรอบๆตัวมาประกอบเป็นหนึ่งชิ้นงานครับ
อืม แล้วมีลูกปัดด้วย
ลูกปัดก็เอามาจากพวกเซรามิกหรือว่าขวดแก้วที่ทุบแล้วบดแล้วก็เจาะรูจากธรรมชาติเงี้ยครับ
อืม ค่ะ มีฝีไม้ลายมือก็เอามาประกอบกันเป็นงานศิลปะที่สวยงามแล้วเป็นเครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปพบอาชีพนี้ค่ะ สร้อยนากาเป็นเครื่องประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะที่คนเผ่านากาที่อยู่ทางอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือเขาทำใช้เองในชีวิตประจำวันเพื่อความสวยงามบ้างหรือว่าใช้ในพิธีกรรมบ้างหรือบางทีจะร้อยเป็นแผงหน้าอกป้องกันธนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนนกเปลือกหอยหนังและกระดูกส่วนต่างๆของสัตว์นะคะอย่างเช่นเขี้ยวหมูป่ากระดูกนกอินทรีเศษไม้ก้อนหินนะคะก็เก็บมาตามป่าบ้างแล้วก็มาขัดแต่งให้ได้ขนาดถ้าเป็นลูกปัดหินสีก็จะได้จากการแลกเปลี่ยนกับคนนอกเผ่าก็เอามาร้อยสลับกันเป็นแบบและลวดลายของตัวเองค่ะ เมื่อเลือกได้แบบและลายที่พอใจแล้วเนี่ยนะคะก็จะมาเลือกหนังกับวัสดุจากนั้นจึงตัดหนังให้ได้เส้นนะตามขนาดที่กะไว้แล้วก็ลองจัดวางส่วนประกอบต่างๆดูก่อนจะใช้เอ็นร้อยแต่ละอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วก็นำมาประกอบกันเข้ากับเส้นหนังตกแต่งด้วยขนนกบ้างลูกปัดบ้างนี่นะคะใส่เข้าไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะได้สร้อยศิลปะนากาที่ดูแปลกตาน่าสนใจซึ่งก็จะมีลูกค้าที่ให้ความสนใจในงานศิลปะแบบนี้แล้วก็มาอุดหนุนกันอยู่บ่อยๆค่ะ แหมคุณไนท์งานที่ใช้ฝีมือแบบนี้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็แพงเลยคะ
อืมันก็มีราคาตั้งแต่100 บาทจนถึง500หรือ1,000ก็มีก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกเอาว่าต้องการชิ้นงานแบบไหนแต่งานบางชิ้นเนี่ยมันก็สูง
อือฮึ อืม ใช้ฝีมือมากมันก็ต้องสูงนะคะแต่ก็มีลูกค้าประจำเพราะว่าอยากจะได้งานที่ไม่เหมือนใครว่างั้นเถอะนะคะใครสนใจอยากจะลองเรียนรู้นะคะหรืออยากจะมาดูหรืออยากจะขอข้อมูลก็ติดต่อขอมาได้ค่ะวันนี้คงต้องลาแค่นี้แล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มีครับมี ชิ้นเดียวครับ ครับผม